สวัสดีค่ะ พวกเราตัวแทนสภานักเรียนโรงเรียนวีรสตรีอนุสรณ์วันนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านนะคะ มาเยี่ยมชมห้องน้ำห้องส้วม ตามนโยบายสุขาดีมีความสุข Happy Toilet ตามมาชมกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมชมห้องน้ำกันนะคะ โอ้โหสะอาด
อุ๊ย สะดวก
สบายมาก ถูกสุขลักษณะ สวยงาม
โดยเรานะคะมีการจัดกิจกรรมสุขาดีมีความสุข โดยแบ่งกลุ่มพี่ช่วยเหลือน้อง โดยมีการประเมินในทุกๆเดือนค่ะ และเรานะคะจะมีการมอบรางวัลเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับนักเรียนชาวโรงเรียนวีรสตรีอนุสรณ์ค่ะ จากที่โรงเรียนของเรานะคะได้ดำเนินงานตามโครงการสุขาดีมีความสุข ซึ่งส่งผลให้โรงเรียนของเรานะคะ ได้ผ่านเกณฑ์มาตรฐานสุขาดีมีความสุขสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา พังงาภูเก็ตระนอง ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โรงเรียนวีรสตรีอนุสรณ์สุขาดีมีความสุข Happy Toilet เฮ้
อ่าบ๊ายบาย